โอเคเกมน่ารักน่ารักมันก็ต้องเหมาะกับเราดิโอเคเริ่มหาเลยเนี่ย โอ้เริ่มตามจับเลยครับมีหนูแฮมสเตอร์87ตัวโอเคเราลุยเลยดีกว่านะครับตัวนี้อีกตัวหนึ่งไหมเนี่ย อ๋อ easy อย่าเสียเวลาดีกว่านะครับเราเล่นเกมน่ารักน่ารักเหมาะกับตัวเรากันสักหน่อยละกันนะ เกมมันน่ารักเหมาะกับผมดีเหลือเกินนะครับตามหาหนูแฮมสเตอร์แค่87ตัวเองเหรอโอ้ easy ว่ะอะไรอะตัวนี้ตัวหนึ่งโอเค ผมว่าในเหมืองเนี่ยมีอีกตัวหนึ่งแน่ครับทางเข้ามีตัวหนึ่งข้างในก็ต้องมีอีกตัวหนึ่งนั่นไง เฮ้ยมีระเบิดตรงนี้เอ้ยแน่จะแอบบอกอีหนูตัวต่อไปเฮ้ยทำไมตัวสีเขียววะน่ารักจังโอเคอุ้ยมันมีระดับความ rare ด้วยนะโอเคดูเหมือนมันจะมีคำใบ้ป่ะเนี่ย The passcode is posted on the base of the giant beanstalk อ๋อโอเคเฮ้ยดูเหมือนจะมีหนูอีกตัวหนึ่งซ่อนอยู่ตรงนี้ครับคือมันบอกว่าให้เราหาทางเข้าลับนะครับที่อยู่ในปราสาทเหรอโอเคดูเหมือนจะเสียเวลานะครับตรงนี้มีหนู2ตัวนะอีกตัวหนึ่งติดอยู่ในคุกอีกตัวหนึ่งต้องหาทางเข้าทางอื่นนะครับโอเคป่ะลุยกันเลยเฮ้ยนี่เจอแล้วเจอแล้วเจออีกตัวหนึ่งแล้วเฮ้ยมันยืนตรงนี้ตั้งแต่แรกอะเนี่ยผมมองไม่เห็นว่ะ เฮีย มันขับรถแท็กเตอร์อยู่ว่ะโอเคเฉียบในคอกวัวมีอีกสักตัวไหมผมว่ามันอาจจะซ่อนอยู่ด้วยนะนี่ไงเจอแล้ว เจออีกตัวแล้วนะมันขี่วัวอยู่ว่ะโอเค บางทีนะเส้นขมบางภูเขานี่ไง นั่งโง่ๆอยู่อย่างนี้นี่เอง เฮ้ยเจออีกตัวนึงแล้วโอ้โหเนียนเลยนะมึงหนีหนูโอเค ผมว่าเราหาแถวรอบๆแคมป์เนี้ยก่อนมันน่าจะมีหลายตัวอยู่นะผมมองว่าเนี่ยแถวเนี้ยนี่หลับอยู่ตรงนี้อีกตัวหนึ่งครับผมโอเคนั่งอยู่ตรงนี้อีกตัวหนึ่งครับกำลังตั้งแคมป์ในชิวๆอีหนู ถัดมาอีกนิดนึงก็เจออีกตัวหนึ่งใส่หมวกน่ารักจังเลยดูดิเฮ้ยโปเกมอนซาโตชิ หุ้ยมันหนูตัวสีแดงโอ้โหนั่ง camping อยู่ตรงนี้ครับ โอเค Angry Hamster อีกตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้เอ้ยตรงนี้หาเยอะๆเลยดูดิ เนี่ยมีหนูแก่ด้วยนะครับดูดิมีตัวหนึ่ง โอเคหาแถวแคมป์ไฟจุดเกิดเนี่ยได้เยอะเลยนะ อ๋อเนี่ยตรงนี้เป็นเขตชุมชนหนูนะครับ เนี่ยมาอีกตัวหนึ่งแล้ว เป็นหนูเจ๋งหนูเท่โอเคอยู่ในบ้านมีอีกตัวหนึ่งโอ้ ชิวๆเลยว่ะง่ายนะผมว่าเกมเด็กเล่นนะเนี่ยดิเจออีกแล้วในบ้านหลังนี้มีอีกหรือเปล่านะครับเราลองดูก่อนเราต้องดูทุกบ้านนะบางทีมันจะมีอยู่นี่ไงเจอแล้ว บนบ้านมีป่ะวะเราต้องดูบนบ้านเนี่ยนะเนี่ยบนหลังคาเนี่ย ไม่รู้มีป่ะบนหลังคาเนี่ยอาจจะมีก็ได้นะอ๋อนั่นไงอยู่นู้นไงโอเคแล้วเราจะขึ้นไปเอามันยังไงวะเฮ้ยเดี๋ยวเอาหนูตัวนี้ก่อน เฮ้ยนี่เจอคุณยายแฮมสเตอร์ป่ะเนี่ย Granny Hamster เฮ้ยแล้วไอ้หนูที่อยู่ตรงแผ่นเสียงนี่ใช่ป่ะ ผมว่าใช่ว่ะ นี่ไงเฮ้ยทำไมมันมีอะไรวะน่าชี้มาหาผมหมดเลยว่ะมันมา spoil ผมเหรอวะเฮ้ยเดี๋ยวก่อน บนฟ้าก็มีให้ขึ้นไปเหรอโอเคเราขึ้นไปเอาตัวนี้ก่อน โอเคตรงนี้มันมีต้นถั่วเว้ยนี่ไงโค้ด นี่เราเจอโค้ดแล้ว2221มา2221โอเคเจ้าหนู นี่คืออะไรอะ แฮมพายว่ะระดับ rare ด้วยนะเนี่ยเฮ้ยลูกศรนี้มันคืออะไรวะมันเกะกะมากเลยอะ ดูทรงแล้วอาจจะต้องไปตามลูกศรก่อนครับเพราะมันรกหน้าจอผมมากเลยเนี่ย เฮ้ยเจอหนูอีกตัวหนึ่งตรงนี้แป๊บนึง โอเคอัศวิน มาละอุมาหาไอ้หนู มันแอบตรงนี้เองซันจิปะเนี่ย โอเคเป็นเอ้ยซันจิแฮมสเตอร์จริงด้วยว่ะตอนนี้เราอยู่ในปราสาทซึ่งตามคำใบ้เนี่ยมันมีทางลัดเข้าไปในปราสาทเฮ้ยเจอหนูตัวหนึ่งราชินีปะเนี่ย โอ้ เฮ้ยเจอหนูข้ารับใช้โอเคอีกตัวหนึ่งมันน่าจะมีทางเข้าลับที่เราจะต้องลงไปอยู่นะผมว่านะเดี๋ยวเราลองหาก่อนเนี่ยมันคือปราสาทเว้ยที่มันมีหนูตัวหนึ่งถูกขังอยู่ในนี้นะครับแล้วก็ตรงทางเข้าเนี่ยมีอยู่2ตัว โอเคเก็บไปหมดเลยนี่เราค่อยๆเข้ามาในปราสาทแล้วนะแต่เรายังไม่เจอทางลับที่เจ้าหนูตัวนั้นบอกนะอุ้ยนี่ราชานี่หว่า หนูราชาครับ King Hamster Legendary เราต้องเดินหาให้ทั่วปราสาทเลยนะเราเข้ามาเราจะได้ไม่พลาดนะครับโอเคตรงนี้มีอีก2ตัวที่เราเห็นเมื่อกี้โอเค เฮ้ยอะไรวะเนี่ยนั่งชมวิวเหมือนจะเป็นแบบเจ้าหญิงเจ้าชายครับบอกว่าเนี่ย เจอแล้ว โรบินฮูดปะเนี่ยฮักธนูหนู โอเคตรงนี้มีอีก2ตัวนะกำลังเล่นหมากฮอตกันอยู่ อ๋อนี่ไงโอเคเจออีกตัวหนึ่ง หนังกระติกแฮมสเตอร์ นี่ไงบนโอ้โห นี่ถ้าไม่ขึ้นมานี่ไม่รู้เนี่ยเฮ้ยหนูอะไรเนี่ย triple stack hamster เราจะไม่พลาดนะเราขึ้นมาแล้วเราก็ต้องไม่เสียเที่ยวนี่ไง มีอีกตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้ว่ะ แต่ผมยังไม่ลงไปเอามันแล้วกันนะเพราะผมรู้สึกว่าผมลงไปแล้วเหมือนจะขึ้นกลับมาไม่ได้เลยนะครับตอนนี้กูปวดตากับลูกศรมากเลยเนี่ย อะไรวะลูกศรมันบังคับกูทำไมวะทำไมไม่ปล่อยให้ผมเล่นเองวะโอเคเราขึ้นมาเอาตัวนี้ก่อน แฮร์รี่พอตเตอร์ เฮ้ยตรงนี้มีทางขึ้นอะไรไม่รู้ดูดิเนี่ย ตรงนี้ปีนขึ้นไปได้นะเนี่ยลองปีนขึ้นไปดูดิตรงนี้ปีนขึ้นไปได้นะ เหมือนจะมีอะไรรอเราอยู่เลยเนี่ยดูดิ มีทางขึ้นอย่างนี้มันมีพิรุธมากเลยคุณผู้ชมดูดิ เหมือนจะมีหนูรออยู่ข้างบนมา โอ้เหมือนเป็นท้องฟ้าวะเดี๋ยวค่อยขึ้นไปแล้วกัน โอเคเดี๋ยวเรามาเอาตัวนี้ก่อนนะที่อยู่เนี้ย นี่ไงซ่อนอยู่เหรอเจ้าหญิง มันทำอะไรตรงนี้วะเนี่ยเดี๋ยวเรามาหาทางเข้าในปราสาทก่อนดีไหม ตามที่คำใบ้คนนั้นบอกเนี่ยมันบอกว่าในปราสาทมันมีทางเข้าลับอยู่นะ มันต้องมีนี่ไงอะไรอะ Pick a book to read นี่ไงเป็นคำใบ้ นี่นี่ไง นี่ไง ทางเข้าลับนี่ไง เจอแล้วไปไหนนี่ไงเจอหนูอะไรเนี่ย โอ้นี่ไงเจอหนูตัวนี้ที่มันอยู่ตรงนี้ฮัลโหลสวัสดีเพื่อนนี่มีคนอยู่นี่ด้วย ผมว่าไปเอาตัวนี้กันดีกว่าตัวนี้มันอยู่บนต้นถั่วเว้ยดูทรงแล้วเราอาจจะต้องขึ้นไปบนต้นถั่วแล้วก็โดดลงมา เราต้องกระโดดขึ้นนี่ไปโอเค ปีนต้นถั่วกันทุกคน มันน่าจะมีแฮมสเตอร์อยู่ข้างบนแหละนะครับ เออเซิบเออเซิบเออเซิบโอเคหุยถ้าตกลงไปที่ซึมผมบอกให้นะ ตกลงไปเรามีซึมนะผมบอกเลย นี่ขึ้นมาเนี่ยคือต้องเอาให้คุ้มนะผมบอกก่อนนะ นี่ไงมันมีตัวหนูอะไรเนี่ยอยู่บนนั้นน่ะ นั่นน่ะมันคือหนูซูเปอร์ไซย่าเว้ยที่เราต้องหาน่ะคุณผู้ชมอยู่บนเมฆกันนะ แล้วเราลองเหยียบเมฆได้ไหมแล้วจะเหยียบเมฆแล้วตรงนี้คืออะไรอ่ะ ไอ้สีขาวนี่คืออะไรวะ อ๋อมันคือแท่นกระโดดสีขาวนี่คือแท่นกระโดดนะผมว่าเรากระโดดตรงนู้นได้นะ ไปเด็ โอ้โห โอเคโอเคโอเคเรากระโดดขึ้นไปก่อน ปึ๊บนี่ เรากระโดดไปตรงนี้ก่อน แล้วกระโดดตรงนี้ นี่ไง ฮึบโอเคเรียบร้อย เราน่าจะเจอหนูตัวหนึ่งอยู่นี้ อ๋อโอเค เฮ้ยมีอะไรตัวนี้ด้วยเนี่ยอีกตัวหนึ่ง ว้าวเฟดดี้แฮมสเตอร์ครับ สำรวจหมดแล้วตอนเนี้ย มาจะได้ไม่เสียเที่ยวอ๋อซ่อนอยู่หลังบ้านอีกตัวหนึ่งครับ เฮ้ยอีหนูโง่ครับผมว่ามันน่าจะหมดแล้วปะ เราต้องลงเมฆให้ถูกนะเว้ยเนี่ยถ้าเราลงไม่ถูกนี่คือแบบบอกง่ายว่าเสียเที่ยวมากเราต้องหาจุดลงดีๆ มันต้องลงตรงไหนวะเนี่ยตรงนี้เหรอ โอเค สวย ได้แล้วเฮ้ย อิจิโกะ มันปิดยังไงวะไอ้ผมอยากปิดความช่วยเหลือว่ะมันทำตัวเหมือนผมเป็นคนโง่อ่ะ ผมไม่ได้คนโง่นะเว้ยมันขึ้นมาเองนะผมไม่ทำอะไรเลยนะเว้ยเนี่ยมันชี้มาที่ตรงนี้กันเนี่ย มันคือตัวอะไรเนี่ยตัวตุ่นปักเป็ด อ่ะ เดี๋ยวเราลองเดินไปดูโซนอื่นหน่อยดีกว่าตรงนี้มันมีโซนเหมือนเป็นบ้านเมืองอยู่นะ คิดว่าน่าจะมีหนูเพิ่มเติมนะคุณผู้ชมนี่ไงเจอถึงเดินมาถึงก็เจอเลยนะครับอีกตัวหนึ่ง ใช่ไหม แฮมทัสคืออะไรวะเนี่ย อีกตัวหนึ่งซ่อนอยู่ตรงนี้ครับมาอะไรอ่ะโอ้โหมันเข้ามาในบ้านได้ด้วยนะครับโอ้โหน่าจะเจอหนูเยอะเลยว่ะ โอ้โห my god ผมเพิ่งสังเกตแต่ละโซนก็จะมีหนูแต่ละประเภทครับโอ้โหอันนี้โซนเมืองมีหนู72ตัว What the hell is that งั้นผมว่าเราควรกลับไปว่ะเราควรกลับไปเล่นโซนป่าครับถ้าบอกเลยว่ามันอาจจะมีหนูแฮมสเตอร์เป็นพันๆตัวและร้อยตัวเลยก็ได้นะเว้ย ผมว่านะเว้ยคลิปนี้เนี่ยเราเอาแค่โซนนี้ให้มันจบก็พอไหมเนี่ย87ตัวเนี่ยไม่รู้จะหาหมดหรือเปล่านะ87ตัวเนี่ยนะครับนะ นี่เจอตัวหนึ่งเนี่ยอะไรเนี่ยเดินมาเจอเฉยเลย หนูอะไรเนี่ย เฮ้ยหนูเลดกัมมี่ครับเจออีกตัวหนึ่งแล้วมานั่งทำอะไรตรงนี้หนูถือปืนครับคลิปนี้เราจะหาแค่โซนนี้แล้วกัน โอเคไหม คือถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมแบบเฮ้ยอยากดูพี่เล่นต่อจังเลยมาหาต่อเถอะอะไรเงี้ย หรือไม่ไปดูใน stream ดีกว่าเอาเดี๋ยวผมเอาเกมนี้มัน stream ดีไหม stream ชิวๆเล่นกับคนดูนะครับนะตามหาหนูนี่เกมมันน่ารักนะเว้ยผมชอบเกมน่ารักแบบนี้ว่ะผมอยากเล่นเกมน่ารักชิวๆกับคนดูอะไรเงี้ยไม่อยากเล่นเกมผีนะครับเราจะหาตรงขอบให้หมดก่อนนะ นี่ไงลูกศรนี่มันชี้ไม่หยุดจริงๆว่ะ มันทำตัวเหมือนผมเป็นคนโง่นะครับนะ โอเคหุ้ยเจอหนูตรงนี้ เฮ้หุ้ยดูดิตรงนี้ก็มีอีกโซนหนึ่งนะเป็นโซนเหมือนกับชายหาดนะครับ โอเคเจอหุ้ยหนูตัวนี้น่ารักจังเลยอ่ะเป็นหนูปลูกดอกไม้นะครับเราหาจากด้านล่างเนี่ยผมคิดว่า ถ้าผมไม่พลาดอะไรไปเนี่ยน่าจะเหลือแต่ด้านบนอากาศแล้วนะเฮ้ยเจอหนูตัวนึงโอ้โหมันซ่อนตรงนี้วะสไปเดอร์แมนหนูครับผมถ้าไม่เดินกลับมานี่ไม่เห็นนะเนี่ยเดี๋ยวเราจะขึ้นไปบนยอดปราสาทแล้วกันข้างบนนี้ดูเหมือนจะมีอะไรอยู่นะครับไปมาดูกันว่ามันจะมีอะไรรอเราอยู่เหมือนเป็นสายฟ้าเอ้ยอะไรอ่ะโอ้ทางขึ้นแม่งเสียวว่ะ ทางขึ้นแม่งโคตรเสียวเลยนะครับขึ้นไปหวังว่าจะมีอะไรรอเราอยู่นะน่าจะมีหนูแหละนะครับอาจจะเป็นหนูเทพเจ้าไง เทพเจ้าสายฟ้าทออะไรอย่างนี้หรือเปล่านะครับนะ มา มีอะไรอยู่วันนี้โอ้มีนางฟ้าว่ะ มีหนูนางฟ้าครับแค่นี้ ปีนขึ้นมามีอยู่ตัวเดียวเหรอเนี่ยถามจริงมีตัวเดียวจริงเหรอ เดี๋ยวก่อน ต้องมีสักตัวซ่อนอยู่มั้งผมเอ้ย ดีนะเรายังตกมาแบบแค่นี้นะครับ เหมือนไม่มีแล้วจริงๆว่ะเหมือนไม่มีตัวเดียวจริงด้วยว่ะผมรำคาญในเหี้ยเส้นลูกศรเนี่ยผมรำคาญแม่งมากเลยนะเว้ยแม่งเต็มหน้าจอมาแล้วเดี๋ยวคุณผู้ชมดิคือมันทำให้ผมมองมันทำให้ผมเล่นยากอ่ะ คือกูปิดได้ไหมเนี่ยปิดการช่วยเหลือได้โปรดขอร้องกูไม่ต้องการเลยเนี่ยก็คือแบบเนี่ยเวลาผมจะปีนเนี่ยคือมันก็มองยากนะครับนะเฮ้ยเกมมันจะน่ารักอยู่แล้วกลายเป็นเกมน่าหงุดหงิดทันทีเลยเนี่ยเพราะมีลูกศรเลยเนี่ยแล้วคือมีเยอะด้วยนะประเด็นนะแม่งบอก กูตัวเดียวกูก็ดีใจละที่แม่งบอกกู4ตัวเลยนะครับปึ้มโอเค เราจะค่อยๆไปตามหาหนูแล้วกันนะตอนนี้ ตรงนี้มันจะมีหนูอีกตัวหนึ่ง โอเค เราจะไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ ผมคิดว่าน่าจะต้องไปอีกสักนิดนึงนี่ไงมีหนูตรงนี้แน่นอน เฮ้ยหนูซุปเปอร์ไซย่าว่ะ บนเมฆเนี่ยน่าจะมีเยอะอยู่นะผมว่าเนี่ยบนเมฆเนี่ย นี่ angel นางฟ้านี่ตรงนั้นมีตัวหนึ่งไป ถึงปะวะเฮ้ยโอเค โอเค ตรงนี้มีตัวหนึ่ง เป็นหนูศาลเจ้าอ่ะกังฟูแฮมสเตอร์ ก่อนจะกระโดดเนี่ยเราต้องดูดีๆนะ ว่ามันจะกระโดดตรงไหนมันจะคุ้มนะครับ การกระโดดแต่ละทีมันก็ต้องคิดดีๆนะเราต้องโดดกลับไป ถึงไหม เฮ้ย มันมีหนูตัวหนึ่งอยู่ใต้ดินว่ะดูดิ Don't get lost อ๋อมันคือเขาวงกตว่ะโอเค อะไรอีกอะคืออะไรอะ The passcode is posted somewhere in the maze โอเครหัสอยู่ในนี้แหละแค่เราต้องเดินหาให้เจอครับ โอ้ เดินมาเจอหนูเนิร์ดนะครับผมว่าเอาจริงๆเนี่ยผมอาจจะเล่นไม่จบแล้วก็ได้นะ อาจจะหาไม่ครบว่ะดูทรงฮะ ตรงนี้มีทางลงว่ะลงไปกัน เอ๊ะ นี่คือไอ้หนูที่มันชี้มานี่เอง เหตุผลที่ผมจะเลิกเล่นก่อนก็เพราะว่ารู้ปะ เพราะลูกศรไอ้เฮียนี่แหละไอ้สัตว์ผมรำคาญมา แล้วก็ไอ้เฮียนี่มันขึ้นมาขายบ่อยมากเลยเนี่ย เราขอแนะนำให้คุณซื้อเปิดเผยที่ซ่อนของหนูแต่มึงเห็นไหมเนี่ยที่ตัวกูเนี่ยมีที่ซ่อนหนูเปิดเผยมา4ตัวแล้วเนี่ย ที่อะไรเต็มไปหมดเลยเนี่ยแม่งเยอะมาก แล้วคือมันลายตาครับผมปวดหัวว่ะ ผมปวดหัวไม่ใช่แล้วนะ เนี่ยไม่ได้อะไรเลยเนี่ยโอเค อ้าวไอ้ที่หนูนี่มันเข้าไปเอายังไงเนี่ยโอ้โห มันเป็นทางลับครับดูดิ บางทีเราอาจจะต้องหากำแพงลับที่มันเข้าไปได้เฮ้ย What the hell เฮีย เดินโง่ๆมาเจอเฉย เอาละ เรารู้แล้วว่ามันจะมีกำแพงลับซ่อนอยู่เพราะฉะนั้นเราไม่ควรพลาดซอกที่เหมือนจะไม่มีอะไรนะครับไม่รู้ว่าเราพลาดไปเยอะหรือเปล่าไอ้กำแพงล่องหนเนี่ย หรือว่าบางทีไอ้ตรงนั้นก็อาจจะเป็นกำแพงล่องหนก็ได้นะไอ้ที่มันอยู่ในปราสาทอะ เฮ้ยที่ผ่านแล้วผมติดอยู่ในเขาวงกตเฮ้ยกูติดอยู่ในเขาวงกตว่ะคุณผู้ชมกูจะอ้วกผมจะอ้วกเพราะลูกศรเนี่ยนะไอ้เหี้ยลูกศรมันขึ้นมาเรื่อยๆแล้วมันแบบลายตาเหี้ยกูลงแล้วกูหาทางขึ้นไม่ได้คุณผู้ชม ผมหาทางขึ้นไม่ได้อ๋อนี่คือทางขึ้น กูจะตายครับจะอ้วก ปิดยังไงวะ โอ้ my god ผมเจอแล้วมันอยู่นี่ครับโอ้โหกูเล่นมาตั้งนานจนกูจะเลิกแล้วเนี่ย โอเค2 3 4 7 4 7โอเค เชี่ยจะอ้วกนะครับ โอเคมีอะไรซ่อนอยู่นี่อีกไหมเนี่ย จากเกมน่ารักกลายเป็นเกมน่ารำคาญขึ้นมาทันทีเพราะมีลูกศรนะครับคราวนี้ค่อยดูแบบโล่งหูโล่งตาหน่อย แล้วคือแบบ อยู่ดีๆมันจะมีไอ้นี่ให้เราฟรีๆมันก็ไม่บอกเราก่อนนะเว้ย ว่ามันแจกอะไรเงี้ยแบบเฮ้ยเราแจกให้คุณฟรีนะใช้ฟรีกี่นาทีอะไรเงี้ย นี่กูก็เล่นไปเถอะนะครับ ถูกทางวะ โอเค น่าจะถึงนะ เฮ้ย ไม่ถึงกูหล่นมาอีกแล้วให้โอกาสมึงอีกครั้งเดียว ให้โอกาสอีกครั้งเดียว หวังว่าขึ้นไปจะมีสัก 40-50 ตัวอยู่บนนั้นนะผมว่านะเอาจริงไหม อย่างน้อยต้องมีสัก 40-50 ตัวหรอวะ เรากำลังจะไปหาแจ็คผู้ฆ่ายักษ์แล้วอุ้ย เชียร์มี tower แฮมสเตอร์ครับโอเคได้มาหนึ่งตัวมา รู้ขึ้นมาอย่างสูงดูดิว่าจะคุ้มว่าจะขึ้นมาเนี่ยอย่างน้อยต้อง 4-5 ตัวหรอว่าในปราสาทเนี่ย โอ้โห มีหนูยักษ์อยู่นี้ไหมโอเค พอเราขึ้นมาเรามาเจอหนูยักษ์ไง อย่าบอกนะมีหนูยักษ์ตัวเดียวเนี่ยไม่น่าหรอกมั้งไม่น่าหรอกมันจะมีเยอะอยู่แหละหลังบ้านปราสาทมีหรือเปล่า มีไหม เอ๊ะไม่มีปะ แปลกๆละ ข้างปราสาทตรงเนี้ย เฮ้ยเราขึ้นไปข้างบนไม่ได้ปราสาทอ่ะ เฮ้ยเราไม่มีแล้วหมดแล้วมีหนูตัวเดียวเนี่ยไอ้หนูมันอยู่คนเดียวเหรอเหมือนจะมีตัวเดียวจริงๆว่ะโอเค เราโดดลงไปแบบให้มันลงเมฆสักอันหนึ่งได้ไหม เอาให้ลงเมฆก็พอ ผมเจอแล้วน่าจะอันนี้แหละได้อยู่ ใช่ไหมปุ๊บนี่แหละ เดี๋ยว เอ้ย โอเค กูเลิกดีกว่านะครับนะ